เป็นพวกบาคาร่าตอนนี้ก็จะเป็นมาเป็นพวกสล็อตครับนะ
ปัญหาคือได้ก็อยากได้อีกเสียก็อยากเอาคืน
ผมมันเป็นคน เสียแล้วก็อยากเอาคืนและเราอ่ะเป็นคนที่แบบว่าไปกู้หนี้ยืมสิน
อันงี้เป้ยมึงเคยได้เงินจากสล็อตกับบาคาร่ามากสุดเท่าไหร่
ประมาณ2-3 หมื่น
30,000นะนี่คือสล็อตหรือบาคาร่า
อันนี้คือสล็อตครับ
เดาว่าตอนเล่นแรกๆถูกไหม
ใช่ครับ
มึงเสร็จแล้วมึงเล่นเว็บใช่ไหม
ใช่ครับ
เว็บมันโกงพูดอย่างนี้แล้วกันมันมาในทรงนี่แหละแรกๆก็จะได้ก่อนแล้วถึงเวลาปุ๊บมันก็จะไม่เริ่มไม่ให้มึงละมึงจะเริ่มเสียเท่าที่มึงได้มันหลังจากนั้นก็จะไปจุดที่มึงจะเริ่มเสียมากกว่าที่มึงได้สักพักมันก็จะให้มึงถ้ามึงไม่เข้าเล่นมันพีกดมาแม่งมีโบนัสให้เล่นฟรีอีกถูกป่ะ
ครับ
มีสปินเครดิตให้ปั่นอีกพอปั่นอีกแม่งเฮียก็ได้มาได้ซะเสีย
ผม
มันโกงสล็อตเนี่ยเขาเรียกว่าโกงในโกงต่อให้มึงไปที่คาสิโนจริงๆสล็อตเป็นของที่อย่าเล่นหลักการของสล็อตก็คือว่ามันจะมีแจ็คพอตจะแตกหนึ่งครั้งแล้วก็จะได้มาหลายแสนเลยนะในคาสิโนระบบจะตั้งเครื่องเลยว่าถ้าเครื่องนี้แม่งถูกกดครั้งที่
อืม
1,000 แล้วกันแตกหนึ่งทีเวลาไปเล่นสล็อตในคาสิโนเนี่ยดวงอย่างแรกคือเลือกเครื่องไหนถ้าสมมติว่ามึงเลือกเครื่องที่แม่งเล่นมา990ทีแล้วมึงไปโยกอีก10ทีแตกมึงโชคดีดวงคือการเลือกเครื่องก่อนเลยนอกนั้นมึงไม่มีวันรู้ตู้สล็อตตามคาสิโนจึงชอบติดป้ายประกาศว่าตู้นี้แตกมาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เพื่อมันเป็นการทำให้คนรู้สึกเชื่อว่าตู้นี้เคยจ่ายจริงนี่คือสล็อตคาสิโนสล็อตแบบตัวเป็นๆเลยนะแต่ทีนี้พอมาสล็อตในออนไลน์ไอ้เหี้ยนี่จบเลยแม่งมึงเล่นกับหน้าจอดิจิตอลที่ไอ้เชี่ยมันเซ็ตไม่ให้มึงได้เพราะนั้นสิ่งที่พี่พูดอยู่เสมอนะเต้ยการพนันคือกีฬาที่ใช้อุปกรณ์เป็นเงินเชื่อไหมพี่อ่ะเวลาไปต่างประเทศน่ะพี่เข้าบ่อนพี่เข้าไปเล่นคาสิโนนะพี่ถึงสอนพวกมึงได้อ่ะมึงรู้ไหมกูเข้าไปเนี่ยกูไม่ได้หวังว่ากูจะได้เงินเลยนะแต่มันสนุกดีมันสนุกกูกำไปเนี่ยไอ้เชี่ยไม่อยากพูดเลยเป็นจำนวนเงินเยอะมากแต่กำไปบอกเลยว่าพร้อมเอาไปโยนทิ้งอ่ะไม่ได้อยากได้อะไรกลับมาเลยแต่เวลาเล่นเนี่ยมันมีความหวังว่าจะได้มันตื่นเต้นตรงนี้มันคือหัวใจมันเต้นแรงมากโดยไม่ต้องกระดิกตีนสั่งค็อกเทลแจ๋วๆแต่งตัวดีๆนั่งเหล่สาวในคาสิโนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าตัวเองเหมือนเป็นพระเอกเจมส์บอนด์คือเข้าไปซื้อ
ครับผม ความสนุกอะนะ ครับ เนี่ยนะ
ambient อย่างนั้นเลยแล้วไม่เคยคิดว่าจะได้ตังค์เลยบางทีก็ได้กูจดทุกครั้งแต่พบว่าไอ้เหี้ยได้เสียเพราะว่าเสียมากกว่าได้ต่อให้ไม่โกงการพนันก็ได้เปรียบเราอยู่แล้วและพอมึงเล่นผ่านเว็บมันโกงแบไตเขาเพิ่งทำคอนเทนต์อยู่เลยว่าเฮ้ยคาสิโนออนไลน์โกงเราได้ยังไงมันดูกันเป็นคนๆเลยมันมีอัลกอริทึมที่มันดูกันเป็น account เลยว่าพฤติกรรมการเล่นของไอ้เฮียนี่คืออะไรมันก็จะให้ปล่อยก่อนไอ้เฮียนี้เริ่มกินกินกินถ้ามันจะดูพฤติกรรมเลยถ้าเกิดมึงมีพฤติกรรมเข้าข่ายตามที่อัลกอริทึมจับคือไอ้เฮียทีนี้มันล่อมึงยาวๆแต่ไอ้พวกที่แม่งโชคดีจริงคือเข้าไปเล่นครั้งแรกเข้าไปปั่นปุ๊บได้เลยแล้วเลิกตลอดชีวิตเงี้ยบ่อนจะกลัวมากเพราะฉะนั้นเต้ย รายได้ของมึงไม่เหมาะกับกีฬาชนิดนี้ครับ เพราะฉะนั้นไอ้ที่มึงเสียไปอ่ะมึงไม่ต้องไปพยายามเอาคืนหรอกครับ ถือว่าชีวิตหนึ่งทำเงินหล่นหาย มึงก็เหมือนคนจำนวนมากที่หวังว่าการพนันจะพลิกชีวิต แล้วก็จะสร้างรายได้ให้มึงไม่ต้องทำงานเป็นไปไม่ได้ครับ ต่อให้ไม่โกงกติกาการพนันก็ได้เปรียบมึงอยู่แล้ว ไป เป็นห่วงมึงนะเต้ย